วงในเผยข้อมูลคนรอบตัวทำแบบนี้ใส่จิน สามีหนิงปณิตากันหมด เรียกได้ว่าจากกรณีที่เพื่อนรักหนิงปณิตาได้ออกมาเคลื่อนไหวส่งสัญญาณถึงจินจริน สามีของหนิงปณิตา แสดงสัญลักษณ์แทนความรู้สึกบางอย่างหลังจากที่หนิงจะต้องประสบกับสถานการณ์ทุกข์ทรมานกับการที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเขย่าความสัมพันธ์กับสามี ถึงขั้นที่จะเตรียมหย่ากัน แต่ก็ยังหย่าไม่ได้ เพราะว่าสามีเนี่ยไม่ยอมมาเซ็นข้อตกลงในการรับผิดชอบดูแลลูกสาวให้เรียบร้อยโดยการเคลื่อนไหวของเพื่อนสนิทของหนิง ไม่ว่าจะเป็นนางเอกซุปตา อั้มพัชราภา กระแตศุภักษร เมย์พิชญ์นาฎต่างก็เคลื่อนไหว unfollow ไอ จี ของจินกันหมดเลย แล้วนอกจากนี้ล่าสุดทางด้านข่าวบันเทิงช่องแปด ก็ได้มีการออกมาเผยว่ามีการสอบถามไปยังวงในของหนิงปณิตา ถึงเรื่องการเคลื่อนไหวของเพื่อนๆดังกล่าว แม่หนิงก็ยอมรับว่าเป็นกำลังใจที่ดี ส่วนที่เพื่อนๆ unfollow ไอ จี ของจินไปเนี่ย เพราะรู้ว่าหนิงเสียใจกับเรื่องนี้มากๆเลย เพราะรอมาจนป่านนี้จินก็ยังไม่มาเคลียร์แล้วก็ไม่แคร์อะไรเลย เพื่อนก็เลยทนไม่ไหว เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บด้วย ส่วนด้านจินแล้วก็ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่สนใจยังไปเดินแพรกันแบบว่าไม่รับรู้อะไร ขนาดเพื่อนฝั่งผู้หญิงนะก็ไม่เอา เพื่อนฝั่งจินเนี่ยก็ไม่มีใครเอาจินแล้ว เพื่อนแม่หนิงเนี่ยทำถูกแล้วที่เลือกข้างแม่